สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ จะพามาชมบอนสีนะคะ แต่ว่าก่อนจะชมบอนสีนั้น มี ทิวทัศน์ทุ่งนาสวยๆนะคะ ข้างบ้านแม่กุ้งนะคะ วันนี้ฝนตก แต่ว่าตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็แม่กุ้งก็พามาชมบอนสีเลยนะคะ ก็มี บอนสีนะคะ มาแบ่งปัน แบบ เพื่อนๆนะคะ ที่รักการปลูกบอนสี พี่ๆน้องๆ อันนี้แม่กุ้งปลูกมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ คือได้มาในนาม นารายณ์เรืองภพนะคะ แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ ก็เลย กระถางนี้มี3ต้นใหญ่ๆค่ะ 4ต้น ต้นลูกด้วย กระถางนี้ ถ้ามีคนสนใจรับไปเลี้ยงนะคะ ทำจำนวนได้เลย 150 บาทนะคะ แม่กุ้งแบ่งไป แล้วก็มีไก่ราชาวดีนะคะ กระถางนี้แม่กุ้งคิดไป 120 บาทละกัน เพราะว่าเขามีต้นใหญ่ แล้วก็ มีลูกออกมาค่ะ แต่ว่าหัวใหญ่ เพราะว่าปลูกนานมากแล้ว ก็ อีกต้นนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ใหญ่ มี3ต้นนะคะ แบ่งไป 150 นะคะ แต่ว่าพอโตเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ตลอด แล้วก็มีนารายณ์เรืองภพค่ะ ต้นนี้นะคะ คิดไป อันนี้ค่ะ คือสีกระถางนะคะ นารายณ์เรืองภพทั้งหมดเลย ค่ะ 2 แล้วก็ตรงนี้อีก2คือมีห่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้น ก็สีต้นนี้นะคะ คิดไป 100 บาท แล้วก็มีไก่ พุ่มนี้นะคะ เป็นพุ่มเลย มี6ต้น 6 ต้นใหญ่ ถ้าสนใจรับไปเลี้ยงก็ 150 บาทนะคะ หัวนี้ไม่ต้องพูดถึงว่ามีแน่นอนค่ะ มีหัวใหญ่ด้วย อันนี้ต้นนี้ได้มาในนาม ตาลาโนจันทรานะคะ เขาก็มีหลายต้น แล้วก็ยุบไปรอบนึงแล้ว ตอนนี้แม่กุ้งก็คิดไป150 บาทนะคะ ใครอยากได้ยังไม่มี เดี๋ยวจะพาไปชมอีกที่นึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เลี้ยงแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนให้เพื่อนเฉยๆ ตอนแรกก็แบบหัดผ่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนที่ เข้าวงการใหม่ๆ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ที่ตอนกำลังฮอตๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็เนี่ยแม่กุ้งก็ลองหัดผ่า แล้วก็ เอามาไว้รวมๆกัน ตรงนี้ก็อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไก่ราชาวดี ไก่อมรินทร์ก็มีแบบแยกหน่อไว้นะคะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ เผื่อมีใครอยากได้ นี่นะคะ แล้วก็มีที่ว่ามีตรงอยู่ตรงหลังบ้านก็มีนะคะ แต่เดี๋ยววันหลังแม่กุ้งจะพาไปชมนะ ก็แม่กุ้งก็มี มาแบ่งนะคะ คือตรงนี้คือเลี้ยงนอกตู้หมดเลย อันนี้ก็ไกลทองประเสริฐนะคะ มี2ต้นใหญ่ กัดสีแล้วป้ายด้วย คิดไป150 บาทนะคะ ปราสาททอง เลี้ยงนอกตู้ อันนี้แม่กุ้งคิดไป250 บาทนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าสีเบญจรงค์นะคะ เขามีประมาณ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะ รับมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ต้นนี้ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่า แต่ต้นที่เหมือนกัน ต้นน้องค่ะ นะคะ ต้นนี้แม่กุ้งก็เนี่ยค่ะ มี3แบบนะคะ มีกัดสีแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นของไทยทั้งหมด ทั้งหมดแน่นอน กัดสี แต่ทำไมไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้กัด หรือว่ายังกัดไม่สุด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเนี่ยค่ะ3ต้นนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะแม่กุ้งก็คิดไปเอาไปตั้งแม่ได้250 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ3แบบเลย250เท่ากันหมดนะคะปราสาททองด้วย อันนี้เลี้ยงมาประมาณปีกว่านะคะปราสาททองนะคะ เพราะว่าแม่กุ้งไม่ได้แบบมืออาชีพนะคะเลี้ยงแบบเอาวางไว้ตามแบบข้างๆรั้วบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยใบไหนไม่สวยเลยก็เด็ดทิ้งไป แต่หัวนะคะใหญ่แน่นอน แล้วก็มี ต้นนี้ หนุมานเข้าเฝ้าค่ะได้มาในนาม ถ้าใครยังไม่มีก็ แม่กุ้งคิดไป80 บาทนะคะต้นนี้ แล้วก็อันนี้ปีได้มาในนามปีกกินรีหัวใจ เขาบอกว่ามันจะมี2แบบนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้นนี้คิดไป150ค่ะถังนี้นะคะ มี2ต้น แต่ว่าถ้าเกิด ใครอยากดูต้นตอนที่ยังไม่ได้แยกกอนี่คือต้นนี้คือแยกกอมา คือเขาสวยมากเลยค่ะสีชมพูแบบออกบานเย็นเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวแม่กุ้งจะส่ง ตอนที่เขายังเป็นกอใหญ่ค่ะให้ดูว่าสวยขนาดไหน แล้วก็ อันนี้ สาวสันกำแพงนะคะถ้าใครยังไม่มี80 บาทแบ่งไป พระนครก็80นะคะต้นนี้ ต้นนี้120ต้นใหญ่ ไม่แน่ใจว่าเขามี2ต้นหรือเปล่า ต้นนี้150นะคะ ต้นนี้ใหญ่แล้ว มี2ต้น แต่ว่าเหมือนเขาจะชอบอยู่นอกตู้นะคะพระนคร ตอนที่แม่กุ้งเลี้ยงอยู่ในตู้นะมีใบเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ก็4ต้นนี้นะคะ4ต้นนี้คือ ออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะ แม่กุ้งแยกหน่อไปได้4กระถาง อันนี้แยกหน่อนะคะ คือตัดหัวออกมาแล้วก็ เอามาฝังไว้แล้วก็เวลาเราจะ เอามา ลงกระถางค่ะเราก็แบ่งนะคะแบ่ง4เลยค่ะ4ชิ้นใหญ่ก็เหมือนมีหัวใหญ่ เกือบเท่านิ้วโป้งค่ะแบ่งได้นะคะ4ต้น แล้วก็อันนี้ มิ่งมงคลนะคะ ถ้าใครรับไปก็ คิดไปแค่80 บาท นี่ก็นานแล้วเหมือนกัน อันนี้กวักโพทองก็80 บาท ต้นนี้ บ่อเงินค่ะ บ่อเงินก็80แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะ มีในตู้นะคะ ต้นนี้คือพรหมฤาษีแยกหน่อนะ แม่กุ้งแบ่งไป150 บาทนะคะ แล้วก็แม่กุสุมา แต่เขาเป็นเหมือนฟอร์มกอแล้วล่ะ คิดไปแค่100แล้วก็มีตรงนี้นะคะเรือนหลวงมีสี่กระถางนะคะ กระถางละ80 บาทนะคะถ้าใครสนใจ ผีเสื้อสมุทรกระถางละ100 บาทนะคะ มีอยู่ 4-5 กระถางนะคะ ต้นสวยๆให้ดู กัดสีแล้ว แม่เขาสวยมากเลยนะคะ นี่แม่กุ้งก็ใช้วิธีนั่นแหละคือฝังไปทั้งหัวแล้วก็ เอามา พอเขางอกแล้วมีใบแล้วก็เอา มีดตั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 ดเลยค่ะ ได้ประมาณ 4-5 ต้น หัวใหญ่เลยแต่เอาแค่นั้นแหละ แล้วก็มี ตรงนั้นค่ะพญามนนะคะ แม่กุ้งยกไม่ได้ กระถางละ120นะคะ พญามน แล้วก็บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยค่ะกระถางละ120 บาทนะคะมี3กระถาง ต้นนั้นนะคะชอบมากเลยค่ะเป็นลูกไม้ แต่เขาบอกว่าเป็นตอนรับมาเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ มหาโลหะ แต่ว่าแม่กุ้งว่ามันไม่ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูกันก่อนว่ามันจะยังไง ตรงนี้ก็ นางสุชาดา สาวสันกำแพงที่ไม่ค่อยสวยโทรมๆ แล้วก็มีอีกนะลืมยังไม่หมด <laughs> อันนี้สาว ได้มาในนามสาวเชียงใหม่นะคะ ขอ130นะคะ มี2กระถางนะ ถ้าใครยังไม่มีเท้าพันตานะคะ แม่กุ้งแบ่งไปแค่กระถางละ80 บาท มี4 3กระถางหรือ4กระถางนี่นะคะไม่แน่ใจ ก็เท่าๆกันหมดนะคะ 80 บาทนะคะ เท้าพันตา ต้นนี้ได้มาในนามเพชรมณฑลค่ะ ก็กำลังจะโต โอเคนะคะ ถ้า เพื่อนๆสนใจก็ อยากรับน้องๆไปเลี้ยงนะคะ ก็ทัก ID Line คุณแม่กุ้งมาได้นะคะ เบอร์ 0850508850 ค่ะ บ้านบอนสีบ้านน้องเต้าหู้นะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่ 97/2 หมู่ 6 ตำบลสากเหล็ก อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรค่ะ นี่ก็มีตู้อยู่ประมาณนี้ แต่มีตรงหลังบ้านอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่กุ้งจะพาไปชม อ้าว เจอมหาชัยอวดมหาชัยซะหน่อย แสงทำไมดูซีดกว่าตัวจริง ดาวหุ้มทอง มันย้อนแสงยังไงไม่ทราบ อันนี้อะไรนะรวยไม่ฟ้า จิตปรารถนา ค่ะแม่กุ้งก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ